ใจ ออมสินรับใช้ประชาชน ออมสิน ออมสิน ออมสินเพื่อประชาชน
สวัสดีค่ะ พบกับร้อยแปดพันเก้ากับธนาคารออมสิน ดิฉันเขมสรหนูขาวค่ะ คุณผู้ชมคะสัปดาห์ที่แล้วเราได้พูดคุยกันไปถึงรายละเอียดของสินเชื่อโครงการธนาคารประชาชนในสองประเภทแรกนะคะ นั่นก็คือสินเชื่อประชาชนสุขใจ และสินเชื่อออมสุขใจ ในสัปดาห์นี้เราจะมาคุยกันต่อนะคะสำหรับสินเชื่ออีกสองประเภท นั่นก็คือสินเชื่อรายได้ประจำสุขใจ และสินเชื่อคืนความสุข ใครจะเป็นผู้กู้ได้บ้าง และจะก่อให้เกิดประโยชน์กับผู้กู้อย่างไร วันนี้คุณชาติชายพยุหนาวีชัย ผู้อำนวยการธนาคารออมสินจะเป็นผู้มาให้คำตอบกับเรานะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุยกันต่อนะคะท่านผู้อำนวยการขาถึงสินเชื่ออีกสองประเภท
ครับ ครับ
นั่นก็คือสินเชื่อรายได้ประจำสุขใจ และสินเชื่อคืนความสุขสำหรับกลุ่มเป้าหมายของสินเชื่อทั้งสองประเภทนี้ เป็นลูกค้ากลุ่มไหนและรายละเอียดเป็นยังไงบ้างคะ
สำหรับสองประเภทนะครับก็คือสินเชื่อรายได้ประจำสุขใจ อันนี้ก็ชื่อก็จะบอกอยู่แล้วนะครับว่าเราจะเน้นช่วยเหลือกับกลุ่มที่มีรายได้ประจำ คือใครบ้างก็คือตั้งแต่ ลูกจ้างที่อยู่ตามบริษัทห้างร้านเอกชนต่างๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นลูกค้าที่มีรายได้ประจำหรือข้าราชการรัฐวิสาหกิจอันนี้ก็ถือว่าเป็นลูกจ้างหรือเป็นพนักงานรายได้ประจำนะครับอันนี้ก็สามารถที่จะมายื่นขอกู้ได้โดยที่เพียงแต่ว่าให้ทางหน่วยงาน
ค่ะ
นำส่งรายได้ให้กับธนาคารในแต่ละเดือนอันนี้ก็สามารถกู้ได้รายละ สองแสน บาทนะครับ
ค่ะ
ซึ่ง ในส่วนนี้เนี่ยก็เช่นเคยนะครับไม่ต้องหาบุคคลมาค้ำซึ่งอันนี้ก็จะสะดวกสบายมากขึ้นนะครับส่วนอันที่สองเนี่ยนะครับคือสินเชื่อคืนความสุขอันนี้คืนความสุขยังไงก็คือว่าอันนี้เป็นลูกค้าที่เป็นลูกค้าเก่าของธนาคารออมสินเลยนะครับไม่ว่าจะอาชีพอะไรที่เคยกู้อยู่แล้วเนี่ยเเคยกู้เท่าไหร่เนี่ยสมมุติว่าเคยกู้ สองแสน เราให้คืนไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของวงเงิน สองแสน ก็คือได้ สี่หมื่น บาทคือสูงสุด สี่หมื่น บาทแต่นี้เรามีลูกค้าที่ผ่อนชำระดี สิบสอง เดือนเนี่ยก็สามารถเข้ามายื่นกู้ได้
ค่ะดังนั้นภาพรวมตั้งแต่เริ่มโครงการนะคะ ประชาชนให้ความสนใจใช้บริการสินเชื่อทั้งสี่ประเภทมากน้อยแค่ไหนคะ
คือคนที่ได้ได้ยื่นกู้แล้วเนี่ยประมาณ เจ็ดหมื่น กว่ารายนะครับแล้วก็อนุมัติไปแล้วประมาณ เจ็ดพันเจ็ดร้อย กว่าล้านนะครับ ส่วนลูกค้าที่ยังอยู่ในในท่ออยู่ในกระบวนการเนี่ยนะครับประมาณ
ค่ะ
สี่หมื่นหกพัน กว่ารายเป็นวงเงินประมาณสัก ห้าพันห้าร้อย กว่าล้านถ้าเอาสองส่วนนี้รวมกันเนี่ยนะครับก็ประมาณสัก หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่าราย
ค่ะ
รวมวงเงินก็ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าล้านนะครับซึ่งก็ผมคิดว่าก็น่าจะเรียกว่าได้รับความสนใจจากประชาชนค่อนข้างมาก
สุดท้ายนี้นะคะ อยากให้ท่านผู้อำนวยการฝากถึงลูกค้าประชาชนที่สนใจใช้บริการสินเชื่อทั้งสี่ประเภทของธนาคารออมสินค่ะ
ครับก็ถ้าลูกค้าที่สนใจนะครับไม่ว่าท่านประกอบอาชีพอะไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าในตลาดสดหรือมีรายได้ประจำหรือเป็นลูกค้าเก่าของธนาคารอันนี้นะฮะสามารถที่จะเดินเข้าไปยื่นกู้ได้หมดเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เราจะแนะนำท่านเองว่าท่านจะเข้าสู่โครงการประเภทไหนได้วงเงินรายละเฉลี่ยก็ประมาณ สองแสน บาทนะครับเพราะงั้นเนี่ย ก็จะสามารถ เลือกกู้ได้แล้วแต่วัตถุประสงค์ของแต่ละท่านครับ
ค่ะและเรื่องของการช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวในประเทศเนปาลล่ะคะทางธนาคารออมสินมีโครงการอย่างไรบ้างคะ
เราก็มีโครงการที่จะให้ลูกค้าประชาชนทั่วไปเนี่ยเข้ามาร่วมฝากเงินประจำสามเดือนกับธนาคาร ทุกๆบาทเนี่ยเราจะสมทบให้ จุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับแล้วก็อีกประเภทหนึ่งก็คือถ้ามาสมัครทำบัตรเดบิตกับธนาคารออมสินเนี่ยนะครับเราก็จะสมทบให้ทุกๆบาทสิบบาทจะนำเงินจำนวนนี้เนี่ยไปบริจาคให้กับ
ค่ะ
ชาวเนปาลโดยอาจจะผ่านองค์กรการกุศลต่างๆในประเทศไม่ว่าจะเป็นสภากาชาดหรือหน่วยงานใดๆ สมทบไปเพื่อจะไปช่วย พี่น้องชาวเนปาลที่เกิดประสบภัยแผ่นดินไหวครับ
ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณชาติชายพยุหนาวีชัยผู้อำนวยการธนาคารออมสินที่มาให้รายละเอียดกับเรานะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สำหรับนะคะลูกค้าที่สนใจสินเชื่อโครงการธนาคารประชาชนทั้งสี่ประเภทสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะที่ธนาคารออมสินทุกสาขาหรือที่ call center หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า ค่ะสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะกลับมาพบกันได้ใหม่นะคะกับร้อยแปดพันเก้ากับธนาคารออมสินสำหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมนะคะสวัสดีค่ะ
ธนาคารออมสิน มั่นคง จริงใจ รับใช้ประชาชน